ลุย เอามาเลยพี่การ สายอย่างเดียว ไม่วิ่งไม่วิ่ง เอาก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็น สายอย่างเดียวนะ ไปเร็วๆดิอย่าเดินอย่าเดินดูลิวันโดเนี่ยลิวันโด เนี่ยลิวันดอยนี่ไง เลี้ยงสายอย่างเดียวอย่าให้โดนนะอย่าให้โดนหมุนแล้วส่งไปกลับไปให้เว้ย
กูโดนไม่เป็นไรเพื่อน
ใช่ <laughs> โอเค เอานับหนึ่งเลยนะเมื่อกี้เป็นทุกคนแล้ว อย่าเดินอย่าเดินเอาหนึ่งนับหนึ่งมาวินนับหนึ่ง ดีมากดีมากสายอย่างเดียว เอาเร็วๆ ดีมากสายอย่างเดียวดีมาก ดีมากไอ้จูเนียร์ ดีมากให้สายอย่างเดียวเร็วๆ เอาหมุนตัวกลับส่งไปให้พี่กัส ดีมากเอาเร็วๆพี่กัส สายอย่างเดียว สายอย่างเดียวเร็วๆ ล็อกให้ได้หมดนะ ล็อกให้ได้หมดเอาเลี้ยงส่งกลับ ดีมากเอาเร็วๆพี่การ ครับ เอาทีละคนทีละคนไม่เอาเดี๋ยวมันมั่ว ดีมาก ดีมาก ลิวันดอยลิวันดอยทำดีๆดีมาก ดีมาก ส่งกลับ เฮ้ยรับด้วยรับด้วย คนละ3 รอบนะตัวนี้คนละ3 รอบ ดีมากดีมากสายอย่างเดียวนะเอาสายอย่างเดียว เอาอย่างเดียวนะพี่กัสซ้ายอย่างเดียวนะครับ ไป ดีมากดีมากเอา เลื้อยมาเลยเลื้อยมาเลยเลี้ยงมาเลยต่อมาเลย ครบแล้วก็โอเค สายอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวเดินสิครับนักกีฬา
อย่าเดินอย่าเดินนักกีฬาอย่าเดินพี่กัดอ่ะ สายอย่างเดียวสายอย่างเดียว
สามรอบ
มาเอาให้ครบสามนะมาดิมาวินยังไม่ครบเลย สามแล้วสามยัง
ยังโหอย่างเนียนพี่อยู่คนแรกเราอยู่คนสาม สามรอบคนที่สี่ดิครูครับแล้วทำอะไรต่อ
เดี๋ยวจะบอก เนี่ยเห็นไหมเวลาเลื้อยจริงๆอ่ะมันธรรมชาติมันไม่มีทางหรอกที่จะเป็นเส้นตรงอ่ะ